คนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ5เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ The World ค่ะใบที่3ค่ะ The Chariot ค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะมีโอกาสที่จะสูญเสียเงินนะคะจากเรื่องที่เราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะคะอาจจะเป็นในการต้องไปซื้อของ ที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะคะหรือว่าบางทีอาจจะมีการ ซ่อมเกี่ยวกับรถหรือว่าซ่อมเกี่ยวกับในเรื่องของมือถือหรือการซื้อของที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะในช่วงเวลานี้ ในเรื่องของความสำเร็จนะคะในช่วงเวลานี้นะคะใครที่ มีการรอคอยนะคะเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะคะตอนนี้ ความสำเร็จที่คุณ กำลังรอคอยอยู่นั้นกำลังจะมานะคะเป็นความสำเร็จที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนเช่นกันค่ะ ว่าคุณจะได้มันมา การทำอะไรนะคะ คุณต้องใช้สตินะคะแล้วก็ ใช้ความสามารถตัวเองนะคะ โดยเฉพาะนะคะ คุณต้องมีความมุ่งมั่น การที่คุณ ทำด้วยตัวเองแล้วมีความมุ่งมั่นนะคะมีสติตลอดเวลานะคะจะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอมาได้นะคะ และไพ่ใบนี้นะคะใครที่นับถือ กษัตริย์นักรบนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์พระเจ้าตากสินนะคะหรือว่าองค์พระนเรศวรนะคะ ลองไปกราบไหว้ดูนะคะคุณจะพบความสำเร็จนะคะอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คุณจะสามารถขจัดปัญหาต่างๆหรือว่าอุปสรรคที่ถูกขัดขวางการ ทำให้คุณมีปัญหาต่างๆนะคะจะถูกขจัดปัดเป่าไปนะคะก็ขอให้ คนที่เกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะคะลองไปกราบไหว้องค์พระเจ้าตากสินหรือว่าองค์พระนเรศวรดูนะคะถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการงานนะคะการเงินนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะอยากให้การงานราบรื่นอยากให้การงานสว่างไสวนะคะลองไปกราบไหว้ท่านดูค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ